มาถึงช่วงพิสูจน์ความเชื่อกับพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ที่บรรดาลูกศิษย์นับหมื่นชีวิตรอคอยที่จะเข้าร่วมพิธีปีละหนึ่งครั้ง นั่นคือพิธีไหว้ครูหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มีชื่อเสียงในการสักยันต์ และเป็นเจ้าแห่งตำนานยันเสือเพ่น พิธีไหว้ครูที่นี่นะครับมีชื่อเสียงโด่งดังทำให้ นักข่าวต่างประเทศได้เข้ามาร่วมบันทึกเรื่องราว โดยเฉพาะอาการของผู้ที่เข้าร่วมพิธีจะแสดงท่าทางตามลักษณะของรอยสัก เราไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับ
สนับสนุนโดย AIS Isuzu.
เหนือแผ่นหลวงปู่เปิ่นเหนือแผ่นหลวงปู่เปิ่นครับ ทิศเหนือทางด้านนู้นยังไม่มาเลยครับทิศเหนือทิศเหนือ
ที่สิงสถิตอยู่ใจที่นี้
ยำรุ่งเสาแรกเดือนสี่คือวันที่เหล่าศิษย์ผู้มีครูเฝ้ารอคอย ต่างคนต่างเดินทางมาจากทุกสารทิศ มายังวัดบางพระจังหวัดนครปฐม เข้าจับจองพื้นที่ในวงด้ายสายสิญจน์เพื่อเข้าร่วมพิธีไหว้ครูหลวงพ่อเปิ่น จนลานวัดที่กว้างขวางแน่นขนัดไปด้วยผู้คน แทบไม่เหลือที่ว่างทางเดิน ทันทีที่ฟ้าสางแสงอาทิตย์เริ่มฉายฉานพลังเร้นลับเริ่มฉายภาพ แม้ยังไม่เข้าสู่พิธีกรรม แต่สานุศิษย์แห่งสำนักวัดบางพระ เริ่มมีอาการของขึ้น
โดยมากแล้วเขาก็จะใช้ช่องทางนั้นละประจำ
หลายคนวิ่งพุ่งเข้าไปหน้าประรำพิธี
ถึงขั้นจะนั่ง เรียบร้อยแล้ว นึกถึงไว้ เสือเพ่นหลวงปู่เปิ่น
ที่มีรูปหล่อหลวงพ่อเปิ่น พระเกจิอาจารย์เจ้าตำรับยันศักดิ์สิทธิ์แห่งลุ่มน้ำนครชัยศรีที่พวกเขาเคารพนับถือ
อย่างสักพ่อแก่ไปก็จะออกท่าออกทางเป็นคนแก่ ถ้าสักเสือไปก็จะกระโดดโลดเต้น สักหนุมานก็ออกท่าหนุมาน ตามที่เขาสักไป เรียกว่าปีติ คือความอิ่มอกอิ่มใจเกิดขึ้นมากระทำไปบางทีรู้เหมือนกันแต่ควบคุมไม่ได้ควบคุมตัวเองไม่ได้
มีเสือเพ่นกับเก้ายอดสองอย่างเสือเพ่นเก้ายอด สักเองเลยเมื่อปี2520สักเองเลยครับ ตัวหลวงพ่อท่านเลย ท่านยังมีชีวิตอยู่ตอนที่ผมมาสักแต่ลุงก็เชื่อไงเพราะไว้คุ้มครองเรายากไปไหนเดินทางปลอดภัยเงี้ยก็ไป มีแต่เราไม่รู้สึกตัวหมายถึงว่าเรารับรู้ได้สมมุติว่า 100% เนี่ยเราจะรับรู้ได้เพียงแค่ 30% แต่เรารู้แค่นั้นเองนอกนั้นเขามาแล้วเราจะไม่รู้อะไร เราบังคับตัวเราไม่ได้แล้วตอนนั้น
ลูกที่นั่นมีซึ่งเป็นเขตที่รอให้ดีครับ
เมื่อเหล่าคนมีของสลับกันสำแดงฤทธิ์ ตามการอัญเชิญคาถาประจำยันแห่งรูปรอยสัก พี่เลี้ยงและอาสาสมัครต้องใช้วิธีเป่าหรือตบที่หูเบาๆ ใช้มือลูบหน้าลูบจมูกเรียกสติเพื่อยุติอาการของขึ้น
ก็เชื่อว่าสิ่งพวกนี้มีจริง แล้วเราก็ศรัทธาจริงๆแล้วเราก็ไม่ลบหลู่แล้วผมมาทุกปีก็เห็นอย่างนี้ทุกปีครับ
เปลี่ยนผ่านด้วยครับอาจจะภาพก็ระลึกถึงหลวงพ่อเปิ่น
คือท่านให้เมตตาและพุทธคุณของเรา ถ้าเรา ทำตัวที่สิ่งดีๆแล้วก็จะดีขึ้นมาเรื่อยๆ เราไม่ไปเกเรใครก็จะดีที่สุด
นะครับมันจะขึ้นยังไงช่างมันนะครับของหลวงปู่เปิ่น
ทันทีที่หลวงพ่อสำอางเจ้าอาวาสวัดบางพระรูปปัจจุบันเดินทางมาถึงบริเวณประรำพิธีเหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์นะคะก็ยิ่งแสดงอาการต่างๆออกมากยิ่งขึ้นค่ะเนื่องจากเชื่อกันว่านี่เป็นการแสดงออกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการเคารพครูบาอาจารย์ค่ะ
9:39 น.ฤกษ์งามยามมงคลเริ่มต้นพิธีไหว้ครู เจ้าอาวาสวัดบางพระรูปปัจจุบันศิษย์เอกหลวงพ่อเปิ่นเข้าแสดงมุทิตาจิตต่อรูปเหมือนหลวงปู่หิม บูรพาจารย์ผู้ถ่ายทอดสรรพวิชาแก่หลวงพ่อเปิ่น จากนั้นหลวงพ่อสำอางจะเริ่มนำไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเปิดจิต ระลึกถึงคำสอนและเชื่อมต่อพลังอำนาจครูบาอาจารย์ที่ประสาทวิชาให้จากต่างภพภูมิ และนี่คือนาทีที่คลื่นสานุศิษย์นับหมื่นลุกฮือมุ่งหน้าไปรอรับน้ำมนต์จากพระเกจิที่เข้าร่วมพิธีกรรมในวันนี้ จนต้องใช้สายฉีดน้ำแรงดันสูงประพรมน้ำมนต์ให้ทั่วถึง
นะครับเป็นไวยาวัจกรของท่านก็มีเข้าพิธีในวันนี้
14 ปีของพิธีไหว้ครูวัดบางพระนับจากหลวงพ่อเปิ่นมรณภาพ ทิ้งไว้เพียงสรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อย จำนวนลูกศิษย์ที่มาร่วมพิธีไหว้ครู ย้ำชัดว่าศรัทธายังเข้มขลัง นั่นเป็นผลมาจากอุปเทศที่ท่านฝากไว้ให้ศิษย์ในรูปรอยสัก โดยเฉพาะยันเสือเพ่น ที่หลวงพ่อเปิ่นเขียนกำหนดและร่ายมนต์กำกับขึ้นมาด้วยตัวเอง
วันหนึ่งท่านไม่ปรากฏอยู่แถวแถวเมืองกาญ นะครับในป่าช้า พอมืดหน่อยท่านก็สวดมนต์ไหว้พระ พอสวดมนต์ไหว้พระลืมตาขึ้นมา เสือมันเดิน รอบๆกฏเสือตัวใหญ่ นะครับเมื่อก่อนเมืองกาญจะเป็นป่าที่ลึกอยู่นะครับ ท่านก็นึกว่าวันนี้มันต้องตายแน่เสือมันต้องกินแน่ ท่านก็ ตั้งจิตอธิษฐานพูดกับเสือว่า ถ้าชาติก่อนเราเคยมีเวรเคยมีกรรมกัน เคยฆ่ากันก็เอาเหอะ วันนี้กินไปจะได้หมดเวรหมดการกันถ้าหากว่าเราไม่เคยมีเวรมีกรรมกันก็ทางใครทางมัน พอท่าน อธิษฐานจิตอย่างนี้เสร็จท่านก็นั่งสมาธิ ว่าเสือมันจะกินก็กินอยู่ในสมาธิก็แล้วกัน ท่านก็นั่งไป สักพักหนึ่ง ท่านก็ลืมตาขึ้นมาดูปรากฏว่าเสือมันหายไปแล้วมันหนีไปแล้ว ท่านก็เลย เอาประสบการณ์ที่ประสบในคืนนั้น มา สักเป็นยันเสือเพ่นตั้งชื่อว่ายันเสือเพ่น
เสาแรกของเดือนสี่ถนนทุกสายมุ่งสู่วัดบางพระ ผู้คนนับหมื่นชีวิต มุ่งมารำลึกพระคุณครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ ย้ำชัดว่า วันเวลาไม่ได้ทำให้ศรัทธาที่มีต่อหลวงพ่อเปิ่น พระผู้ทรงอภิญญาแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรีเลือนลางลง เช่นเดียวกับรอยเข็มจานและสีหมึก ที่ฝังลึกในเนื้อหนังของศิษย์ทุกคน
ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ถึงแม้ว่าเราจะสักยันต์เสริมดวงเสริมบารมีแค่ไหน แต่หากไม่หมั่นทำความดีและใช้สติในการดำเนินชีวิต ก็ไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน กลับมาช่วงหน้าพิสูจน์ชีวิตจริงกับชีวิตที่น่าสงสารของคุณยายท่านหนึ่งที่เพิ่งสูญเสียลูกสาวจากอุบัติเหตุ ทุกวันนี้ต้องใช้ชีวิตตามลำพังกับแมวกว่า 20 ตัว ผมได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเบื้องต้นแล้ว